สวัสดีครับผมกล้านะครับมาเจอเหมือนเดิมนะครับกับ พวกเราส่องไกลส่องไกลสตอรี่ แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับก็เป็นประจำเหมือนเช่นเคยแล้วครับฝาก ไลค์แชร์ Subscribe กระดิ่งกันด้วยนะครับวันนี้นะครับ ก็จริงๆอยากพูดถึงควันหลงเกมเมื่อคืนนี้ได้ดูอยู่ช่วงครึ่งหลังนิดหน่อยคือตอนแรกตั้งใจจะดูตั้งแต่ต้นเกมเลยแต่เผอิญว่าหลับนะครับแล้วก็สะดุ้งตื่นตอนประมาณตีสามกว่าๆได้ดูครึ่งหลังนิดหน่อยแต่ก็ได้เห็นจังหวะวารานได้มงพอดีก็ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องนี้ขำๆแทรกไปในข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อวานแล้วกันครับนั่นคือมอยเซส ไคเซโดเนี่ย สวมชุดเชลซีเรียบร้อยนะครับหนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์นะครับเป็นเงินไทยเท่าไหร่ก็ลองคูณดูครับแต่ผมเชื่อว่าน่าจะโอ้โหกี่ กี่พันล้านวะเยอะมากอะนะครับก็ย้ายไปอยู่เชลซีแล้วจากไบรตัน เท่ากับว่าปีนี้ไบรตันเนี่ย ได้เงินจากเชลซีหลักเจ็ดสิบของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ใช่ไหมแต่ก็มาได้หลักหนึ่งร้อยสิบกว่าก็คือหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งร้อยสิบห้าจากเชลซีอีกปีนี้ไบรตันจุกๆนะครับกำไรมหาศาล ที่มีเสริมเข้ามาบ้างก็ไม่ได้ใช้เงินเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ฟอร์มทีมมันดูดีอยู่แต่ก็ส่วนหนึ่งคือเกมมันเจอลูตันนะเนาะในเกมแรก ก็อาจจะวัดอะไรไม่ได้มากเพราะว่าลูตันเนี่ยชอบเล่นหน้าโกไม่รู้เป็นไรชอบไปยืนเคาะกันหน้าโกบ้างพลาดหน้าโกบ้างนะครับแล้วก็เวลา เกมรับเนี่ยดันขึ้นสูงเกือบเกือบถึงเส้นกึ่งกลางสนามเนี่ยโดนแทงทะลุตลอดเลยเจอแทงทะลุมั่งเจอตักข้ามหัวมั่งหรือว่าเจอความเร็วฝั่งซ้ายของไอ้เจ้ามิโตมะทำลายล้างมั่งก็เลยทำให้ไม่รู้ว่าไบรตันเก่งหรือว่าลูตันกากนะครับก็เลยตอบไม่ได้แต่ก็ถือว่าไบรตันปีนี้ รักษาเชฟได้ดีนะครับนักเตะหลักๆหายไปหลายคนแต่ดูกองกลางที่เข้ามาทดแทนก็ ก็ไม่ขี้เรเลยนะครับถือว่าน่าสนใจเลยแค่ไม่ได้รีวายโควิลมาหนึ่งคนกองหลังเนาะ ก็ต้องใช้ลุยส์ดังซึ่งก็มีผิดพลาดแล้วครับก็ต้องบอกว่าอ้าวกูพูดถึงไบรตันเฉยจะพูดถึงมอยเซคาซิโดเออไอ้เหี้ยไปไปทางไบรตันเฉยเลยครับก็โอเคครับก็เอ่อมอยเซสไคเซโดครับที่เปิดตัวเรียบร้อยและอีกหนึ่งคนเนี่ยยังไม่เปิดตัวแต่ตามรายงานข่าวจากสื่อดังมากมายเช่น The Athletic หรือว่าจะเป็น โอ้เยอะ The Express อะไรเงี้ยก็รายงานถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่คือที่ผมเห็นคือมันมาจากเดวิดออนสตีนน่ะ มันมาจากเดวิดออนสตีนเลยโดยตรงนะครับซึ่งซึ่งตัว ออนสตีนเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า เอ้ย ลาเวียเนี่ยเขาไม่ได้อยากมาอยู่กับ กับลิเวอร์พูลเขาอยากไปเชลซีเหมือนกัน ก็คือคล้ายๆกับเคสที่ ไคเซโดเนี่ยไม่ได้อยากไปลิเวอร์พูลอยากไปเชลซี แล้วคือพอคลิปเปิดตัวของไอ้เจ้า ไคเซโดเนี่ยโอ้โหโคตรเจ็บช้ำน้ำใจแฟนลิเวอร์พูลเลยคือแม่งขุดเอาภาพเก่า ที่ ไอ้ไคเซโดเนี่ยถ่ายรูปกับ ครอบครัวเขาผมเดาเป็นคุณแม่ถ่ายที่ ประเทศบ้านเกิดเขาที่เอกวาดอร์อยู่ท้ายกระบะรถ แล้วก็ โพสต์เสื้อเชลซี ตอนนั้นยุคนั้นถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็นยุคของ เอ่อเซซ่าอาสปิโกเอต้าเมสันเมาส์เสื้อนี้ไม่เกินสามปีนะครับ โอ้โหแล้วแบบโพสต์แบบนี้ก็ เจ็บปวดหัวใจเหลือเกินนะครับก็ ก็ ผมมองว่าโรเมโอลาเวียเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าเปิดเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าเกิดขึ้นได้มากเลยเพราะว่าเดี๋ยวเชลซีมีตังค์อยู่แล้วจ่ายแม่งทุ่มเทไปเห็นว่าเซาขอ หกสิบ นะครับ มาเด้หกสิบซึ่งซึ่งเชลซีโอเคแต่เคสของลิเวอร์พูลเนี่ยให้แค่ห้าสิบก็ไม่แปลกครับที่อะไรมากกว่าก็เอานั้นเนาะ <laughs> นะครับเอ่อพูดถึงไคเซโดก่อนเอาผมอิงจากเกมเมื่อวัน อาทิตย์ที่ผ่านมาที่เจอลิเวอร์พูลนะครับ วิธีการจัดทัพในสไตล์ของพอชเนี่ยเห็นชัดเลยว่าเอาตำแหน่งอีกหนึ่งคนเนี่ยมารอไคเซโดอยู่นั่นคือตำแหน่งของคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับ คือกาลาเกอร์เนี่ยเขาเขายืนคู่คู่กลางนะครับก็ยืนคู่เอนโซแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีพวกแก๊ง ไอชูเมการาฮีมสเตอร์ลิงเฮียอะไรก็ตามแต่ปล่อยแม่งไปเป็นสี่ตัวบนไปแต่กองกลางสองคนเนี่ย เหมือนว่านอกจากเอนโซที่ world class แล้วตัวพอชรอไคเซโดอยู่ซึ่งก็ตอบโจทย์นะครับแต่ก็ตรงนี้เนี่ยยิ่งดูฟอร์มของไอ้เจ้ากาลาเกอร์ในเกมนั้นๆเนี่ยโอ้โหผมว่ากาลาเกอร์ยังไม่ตอบโจทย์ในการเล่นเกมรับว่ะทำไมกาลาเกอร์ตอนอยู่กับคริสตัลพาเลซแม่งแม่งโอเคมากกว่านี้นะครับเล่นกับเชลซีกับมีจังหวะหวือหวาไม่มีพลาดมีพลาดบ้างอ่ะแล้วก็ชอบป้ายหลังนะครับซึ่งจริงๆครับถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดหรอกแต่แบบเอ้ยมันก็ ก็ป้ายหลังคืนบ่อยไปหน่อยต้องฝากทั้งดิซาซี่ฝากไอ เทียโกซินวาหรือว่าป้ายทางซ้ายฝากเบนชิเวลบ่อยไปหน่อยคือคือก็ อย่างว่าคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดนะครับอ้าโอเคผมเชื่อว่าไคเซโดจะมาตอบโจทย์เชลซีในแง่ของการเล่นเกม สวนกลับอ่ะเพราะว่าหนึ่งเลยคือ เวลาคู่แข่งมาแดนกลางปุ๊บมีไคเซโดปัดกวาดให้แล้วก็พร้อมจะ เขาเรียกว่าเหมือนแบบเหมือนฟลิกบอลเปลี่ยนทางเร็วเปลี่ยนบอลให้เร็วขึ้นและยิ่งมีเอนโซคอยเชื่อมอีกเอนโซมันก็ปอดเหล็กเหลือเกินนะเฮียอยู่ทุกที่ในสนามเลยนะครับก็ทำให้เชลซีดูน่ากลัวขึ้นเยอะนะครับตอนนี้เชลซีเนี่ยผมมองเองแบบเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะว่าเชลซีน่ากลัวตั้งแต่ ผู้รักษาประตูเลยนะครับก็ก็ ไอ้เจ้าซานเชสเนี่ยโอเคลูกที่มันโดนยิงก็ต้องยอมรับว่ามันสุดยอดจริงๆนะไอ้หลุยส์ดิอาซแม่งยิงปุ๊บสไลด์ยิงก็ก็ไม่ทันจริงนะแต่ภาพรวมถือว่าโอเคบอลเท้าก็ไม่ขี้เหร่แล้วก็ลูกเซฟก็มีนะครับซึ่งซึ่งก็ก็น่าจะตอบโจทย์ได้โอเคอาจจะไม่เท่าเกป้าหรอกแต่ก็ไม่ไม่ไม่ขี้เหร่อะทดแทนได้พอดีอะ เกมรับนะครับถ้าไม่นับเจียโกซินวาเนี่ยดิซาซี่โอเคเลยการขับเคลื่อนบอลการ การเริ่มต้นเกมรุกจากเกมรับเนี่ยผมว่าก็มีเห็นเหมือนกันนะครับแล้วก็วิงแบ็กสองฝั่งโอเคแล้วลิสเจมแล้วก็เบนชิลเวลนะครับก็เกมแดนกลางก็มีเอนโซ ฟร์นันเดสที่ปักหลักให้อยู่แล้วแม่งคือ world class เล่นดีมากๆอยู่แล้วนะครับก็แทบจะไม่มีความผิดพลาดเลยแค่ยิงไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อยิงอ่ะเป็นกองกลางจริงๆอ่ะไม่ได้ต้องยิงทุกครั้งอ่ะก็ก็ก็ถือว่าโอเคแต่จุดด้อยของเชลซีคือเกมรุกนะครับ เสียเมาส์ไปเสียฮาแวร์ตซ์ไปได้มาก็ไม่ได้ คมกริบแถมเอ็นคุนคูที่ตั้งเป้าว่าจะเป็นตัวยิงของเชลซีเนี่ยแม่งเสือกเจ็บอีกก็ดูอะไรก็ดูไม่ลงตัวเท่าไหร่เกมที่ผ่านมาก็ ไม่ค่อยจะเฉียบคมเท่าไหร่นักนะครับทั้งตัวบนทั้งหมดเลยอ่ะ คือแบบคือหวังไม่ได้อ่ะยังหวังไม่ได้นะครับอ่ะเชื่อว่ามอยเซส ไคเซโดช่วยทีมได้มากแน่นอนนะครับส่วน โรเมโอลาเวียถ้าเกิดผมไม่รู้ใจเพาะหรอกแต่ได้มาก็ดีและอาจจะเป็นเล่นแบบเป็น สี่ สาม สาม มากขึ้นเนี่ยอาจจะ drop ตัวกลางคนหนึ่งให้เอนโซขึ้นไปเป็น playmaker ไปเลยจากเดิมเป็นเบอร์แปดกลายเป็นเบอร์สิบก็ได้ซึ่งก็พอได้อยู่นะครับแล้วก็ใส่กลางสองตัวไปเลยใส่ไคเซโดกับลาเวียแล้วก็ปีกสามตัวจัดเต็มเหมือนยุคที่เป็นดร็อกบาร์ล็อบเบนอะไรแบบนี้ไปเลยก็คือแบบสามตัวบนมันก็ทำหน้าที่ไปก็อาจจะเป็น ยุคที่ตอนเหมือนพอชตามสเปอร์อะที่มีเคนมีซอน แล้วก็อีกคนนึงทำลักษณะแบบเนี้ยคือมันก็ลงตัวไงมันก็ดูเป็นพอชดีก็น่าจะมาตอบโจทย์ในลักษณะแบบนี้ส่วนที่เหลือที่ดึงๆมาเนี่ยในมือของท็อตโบลี่เนี่ยสำรองไอ้เหี้ยนะครับอ่าโอเคประมาณนี้ครับก็ เชื่อว่า ดีลนี้คงเป็นประโยชน์มากๆแน่ๆครับทุ่มไปหนึ่งร้อยสิบห้าล้านเนี่ยหนึ่งร้อยจ่ายสดเลยแล้วก็อีกสิบห้าล้านค่อยให้ทีหลังเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะ ตอบโจทย์ละก็หวังว่าเชลซีจะเก่งขึ้นในปีนี้ไม่มีบอลถ้วยยุโรปให้มาขัดตาครับด้วยเตะในลีกอย่างเดียวโฟกัสอย่างเดียวเนี่ยอาจจะน่ากลัวก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้ครับผมยังไงก็ฝากติดตามเดิมเนาะเดี๋ยวจะมาแวบหาบอลไทยให้ได้แต่วันนี้มันมันดูยังไม่ค่อยมีอะไรอัดช่วงประมาณเกือบเกือบเที่ยงก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากมายเดี๋ยวไงค่อยมาว่ากันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ